เอาล่ะ ก็สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องนี้ วันนี้เราจะมาเล่นในตัวของน้องตัวนี้เขาชื่อว่า Heino นั่นเองนะครับ ในอ่า Heino ในวันนี้ ผมจะเอามาเล่นเป็น main ป่านะครับผมก็คือแอบเล่นมาบ้างแล้วนะครับ ก็พอรู้ว่า skill อ่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใน main ป่าแล้วกันนะครับ ที่ผมจะมาเล่นเนี่ยลองมาดูกันนะครับว่า Heino เนี่ยสามารถ เล่นได้ไหม แต่ว่า Heino ป่ารู้สึกว่า ฟาร์มช้านะ เออเพราะว่า damage มันอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ทำมาเพื่อฟาร์มโดยเฉพาะอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่า damage เวทเนี่ยดูดิ คือมันมีเหมือนเขามีดูอ่าเขาเรียกอะไรนะ มี true damage ด้วยนะตอนปาหอกอะ หรือว่าตีธรรมดาก็เนี่ย เนี่ยคือแบบมันมี true damage เข้ามาแบบเสริมด้วย อาจจะเป็นเพราะดาบฟาร์มด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวลอง skill ใส่อ่า ฮีโร่เลยนะครับ โอ้โห อันนี้ damage เวทล้วน damage เวทล้วน เหมือนจะต้อง ulti หนีเลยครับ ย้อนเวลา ห้า นาที ห้า วิที่แล้ว อื้อหือดู ทรงเหมือนจะตายหลายตัวเลยเนี่ย หลุดพ้นพันธนาการ ซึ่งเรียกได้ว่าก็มีความแรงอยู่นะ จากการที่ผมเล่นมาเนี่ยรู้สึกว่า Heino เป็นตัวที่ late game เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ตอดต่างๆ อะไรเงี้ยครับ แรงนะ ผมบอกเลยแล้วฟาร์มป่าเนี่ยผมอยากจะลองดูว่า ตัว damage อ่ะมันจะเพิ่มด้วยไหมนะครับ รองเท้าลืมบอกเลยนะครับ ส่วนรองเท้าที่ cooldown เพื่อที่จะปล่อยหอกได้แบบรัวๆนะครับผม ซึ่งรองเท้านี้ก็ดีมากๆเลย สำหรับตัว Heino ก็มีคนหลายคนแล้วนะครับที่ที่นำไปเล่น แต่อันนี้ก็จะเป็น ฉบับของผมนะครับ ที่เอามาเล่นเองนะครับ ก็จะเป็น main ป่า ชอบไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เพื่อนโดนบนกันเจ็บยับเลยว่ะ อันนี้ผมผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนหรือว่าเป็นตัว Heino หรือว่าเป็นตัวไหนที่เล่นๆมาก็ตามนะครับ ก็มันจะเป็นฉบับในในของผมที่แบบผมเอามา mix หรือว่าผมแบบเล่นเองหรือว่าถนัดในแบบที่แบบผมเล่นนะครับ นี่ก็ อืม คือได้แวนไปตัวหนึ่งเนี่ยตัว Heino ก็ซึ่งเป็นตัวที่เนี่ยคือพุ่งตอดหรือว่า ulti ก็ รีนานไหมก็ไม่ได้นานอะตายแล้วเนี่ย เรียบร้อย รีนานไหมก็ประมาณ สามสิบวิครึ่งนาทีเอาง่ายๆก็ได้ใช้อีกรอบหนึ่ง แต่เสียดายเกมนี้ก็ไม่มีตัวของเอ่อ
ฉันเห็นชะตากรรมของทุกสิ่งมานับไม่
โดเรียมาด้วยนะครับไม่ได้ combo หยุดเวลาเลย ซึ่ง combo นี้จะน่าจะทำยากมากๆเลยนะ
ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่ง
มันจะเหมือนตัวตัวหนึ่งเลยอะเหมือนโคนอสมากๆเลยนะ ตัว Heino เนี่ยหยุดเวลาได้ โคนอสแท้ๆเลยแหละ เป็น mage ป่า mage มาป่ามันอาจจะไม่ได้เท่าตูเลนนี่ ของชิ้นต่อไป เฮ้ยมีด้วงมาน่าจะไหวอยู่มัน ulti ไปแล้ว ดูดเลือดไปเลยดูดเลือดแรงๆอ่ะดูดเลือดแรงๆอ่ะเพื่อนเราไม่ตายด้วยดูดเลือดแรงมาก โอ้โหโหมีมี toxic มีมีมี warp โชว์ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว ขออนุญาตดันป้อมเลยนะครับผมโหกลางเหมือนน่าจะเติมเยอะซึ่งเอ่อโหดวงเขาซื้อเกิดมาเหรอมีเกิดด้วยเหรอ นี่เรียนติ ไม่ใช่เรียนติดิรีเลือดกด ulti ดาบนะครับที่ผมออกมาก็จะเป็นดาบ อือหือฟิกเล่นเลยผมน่าดูดเลือดไปก่อนครับโอ้โหเยอะขนาดนี้ก็เรียบร้อย ulti ไม่มี เพื่อนมาช็อกมายังไงปาดหนึ่งเรียบร้อยครับสองโอ้โหแต่แวลไฮฟรีแวนฟรีนะแวลไฮ ฟรีแล้วโอ้โห สจวตเข้าไปถึงในป้อมเลยเหรอ ซึ่งที่ผมออกดาบมาก็คือว่าทำให้แบบตีเร็วนะตีเร็วด้วยแล้วก็ผมอยากจะตอนไฟท์อ่ะเข้าไปแบบเนี่ยระยะประชิดแล้วก็ดูดเลือดอะไรเงี้ยครับอยากเล่นประมาณนี้โอ้โหเยอะเกินไม่ไหวโอ้โหรีไม่ทัน พี่รับ damage ไม่ไหวอะน้องโทษที ลูกเกมลูกเกมตอนเนี้ยหกนาที <laughs> หกนาทีลูกเกมเหมือนเป็นอยู่ในมือเขานะครับเนี่ยอาจจะไม่ใช่มือเรา แต่ว่าปลายเกมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่าจะสู้ไหวนะส่วนตัวคิดว่าน่าจะสู้ไหว นี่ดูเราต่อนะ โอเคโดนคลิป ขอหยอดก่อนเม็ดนึง แล้วเม็ดที่สองเนี่ยแรงมากผมบอกเลย หุ้ยโอ้โหเพื่อนเราช็อกไปแล้วหุ้ยล้างไปแล้วด้วยโอเคครับเม็ดที่หนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไม่ถึงเดี๋ยวลองดูเม็ดที่สองนะ โอ้โหเจ็บกันทั่วหน้าเราก็เจ็บนะโดนมวยต่อยเมื่อกี้ หอกสามแฉกนะฮะ สองแฉกโอ้โหเจ็บนะเจ็บนะ เนี่ย โดนหมิงเม็ดที่หนึ่งอาจจะไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ว่าต้องรอดูเม็ดที่สองนะทุกคน โหตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหด้วงด้วงโดดว่าวเรียบร้อยครับกลายร่างมาดูดเลือดดูดเลือด แล้วดูดเลือดเพลินๆโอ้ต้องโอ้โหต้อง ulti แต่ ulti ไม่ทัน โดนมวยซัดหน้าเขาให้ ชิ้นต่อไปก็เป็นมงกุฎเลยแล้วกัน Heino ป่า นี่ไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งยังไม่ร้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอก่อน ขอขอเม็ดหนึ่งก่อนปาไม่แม่นเลยมันมันไม่ได้ล็อกเป้านะอันนี้โอเคไม่งั้นก็ทั้งวันอะถ้าไม่ได้ล็อกเป้าอะ <laughs> เหมือนร่างมีประเด็นเนี่ยเม็ดที่หนึ่ง โอเค อันติหนีเลย โอเคครับเกือบแตก แต่ต้อง เล่นต่อ ทรงเมื่อกี้เหมือนสู้อารีนาไม่ได้ด้วยนะทรงเหมือน ค่อนข้างจะแย่อยู่นะของเราก็มีแบบประมาณหนึ่งแล้ว ดูดเลือดได้ก็ยิ่งดีเลยแหละถ้าเป็นตัวเรานะแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะเล่นเป็น สายหอกเล่น burst damage เอาอะไรประมาณนี้นะครับในช่วงท้ายเกมนะ ฉบับ <coughs> สายของผมที่ผมจะเล่น โหตอนนี้ก็โดนกดเลนยับยับเลย นะครับเลนล่างคลิปก็ดันแล้วก็ อ่าไม่มีใครไปทำเลนด้วยเหมือนก็ จะเกิดนะก็สเลเยอร์จะเกิด อยากจะให้เพื่อนช่วยไปทำเลน มากๆเลย ทำเลนก่อนก็ดีนะตอนนี้เพื่อน เราก็พยายามช่วยช่วยเคลียร์เลนให้ได้มากที่สุด นี่เคลียร์ creep ไปก่อน creep โล่งก็คือสบายอะชิวอะ โหวิ่งมาเหมือนจะโดดเลยนะฮะ เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับผมจะเล็ง creep คนมันนี่ไงคนมันไม่ไหวมันหอกมันกระจายไง โอ้โหหอกมันกระจายแต่เราก็เจ็บ โอเคต้องรีนะครับผมเหมือนก๊อตเกิดจะมีใครไปโซนได้ไหมเอ่ย เฮ้ยตัวมันอยู่ล่างตัวหนึ่งอ่าเจอตำแหน่งเจอตำแหน่ง โอ้โหมันได้ก๊อตไปแล้ว นี่ไง Heino ป่า เล่นได้ไหมทุกคน <laughs> มันจะเล่นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยต้องเล่นได้ดิเราต้องมั่นใจเราเราหยิบมาเราต้อง มั่นใจนี่เราต้องมั่นใจนะครับ ตอดไปสองเม็ดเดี๋ยวก็รู้เรื่องผมบอกเลยแต่เพื่อนเรายังไงเอ้ยผมรอดักนี่ครับแวลไฮอีกเม็ดนึงปะล่ะ อีกเม็ดนึงก็ยังไม่เจ็บเหรอ โอเคมันเหมือนมันถึกจังวะอืม ลุ้น damage เหมือนเขาจานตีนะวิ่งมาอย่างงี้โอ้ยตายนะตายนะแรงนะเฮ้ยแรงนะ โห dark ดันมามีแวนการ์ดสอง สองล็อตนะ
จงเดินไปตาม
เอ้ยป้อมกลางแตกแต่ผมคิดว่าน่าจะชุบป้อมนะเกมนี้เอ้ยช็อตนี้โอเคชุบป้อมไปเลย โหเกือบตายด้วยแต่ยังชุบป้อมทันนะเมื่อกี้ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเป็นตัวที่เป็นตัวที่โหดอยู่นะถ้าถ้าเราแบบ grooming ดีโหเข้ามาในป้อมขนาดนี้ เฮ้ยมันจะหยามเอ้ย โอเคมันจะหยามเกินไปหรือเปล่าเกือบตายนะครับเมื่อกี้ มันดูมันดูมันถ้าส่วนตัวของผมเองนะ <laughs> ที่ผมเล่นอ่าเล่นของผมเองตอนเนี้ยมันดูแบบ คือมันเป็นประโยชน์ในตอนที่แบบเอ้ยเราเราสามารถตอดได้อะไรเงี้ยถ้าถ้ามันแบบ โซนดีตอดดีอะไรประมาณนี้ครับนี่ไงเนี่ยลองตอดดู ถ้าตอดได้อะคือจะดีมากแต่ถ้าตอดไม่ได้เราก็พลาดละ เพราะว่าจริงๆตอนเราตอดนี่คือมันแรงมากนะเพราะว่าเรามีของป่าอยู่ด้วย เอาเปล่า เฮ้ยฟิกฟิกเล่นเลยเหรอ ฟิกก็โยกเลยเหรอ เดี๋ยวมาตัดบูน่าจะขึ้นกลางได้นะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมารีทันหรือเปล่าเราคลิปเราดันมาเฮ้ยดวงมาโอ้ยหลบรีเฟกวัยรุ่น ช็อกรอโอ้โหยัดเข้าไป โอเค อ้าวโดดไปแล้วอย่างนี้ไงครับต่อไงต่อครับ นี่ไง โอ้โห แลก damage กับมวยไม่ไหวจริงว่ะ ตาย เฮ้ย มีเจาะเกาะแล้ว เรามีเจาะเกาะ ปล่อยหอกได้รัวๆ โอเค เดี๋ยวกลับมา รอดู wave เข้าแล้วครับผม เคลียร์ creep ได้บ้านแล้ว ได้บ้าน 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 โอเค พยายามแบบค่อยๆ ค่อยๆตอดนะครับ นี่ ค่อยๆตอดแบบนี้ ค่อยๆตอด แล้วยังไง จบได้เลยหรือเปล่า มวยตาย มวยตาย เรียบร้อย โอ้โห แรง อ่า เหลือตัวสุดท้าย ว่ายังไงจ๊ะ เรียบร้อยครับผม โอ้โห ตีธรรมดาก็แรงอยู่เนี่ย อันติหนีออก โอเค เหมือนเกมนี้น่าจะจบเลยเพราะแวนตัวเดียวน่าจะกันไม่ได้อยู่แล้วแหละ ค่อนข้างมั่นใจ ตีบ้านเลยครับผม โอเคครับ โอ้โห สวยงาม ตบมือ และเป็นยังไงบ้างครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับในตัวน้องของ
ความมุ่งมั่นเท่านั้นที่เอาชนะโชคชะตาได้
Heino ป่าฮีโร่ใหม่ที่ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเงาะเลย เฟี้ยวเลยแหละ ก็ถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ